พี่น้องเอ้ยมาใส่น้ำมันเนาะอ่ากำลังสิไปท่าพนม <laughs> รถสตาร์ทบ่ได้อีกแล้ว เจ้าของปั๊มน้ำมันเพิ่นสิว่า อัน อันใส่น้ำมันแล้วเป็นหยังคือบ่ไปจักเทื่อมันสตาร์ทบ่ได้พี่น้อง <laughs> เอ้า พี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันแสนหนึ่งก็สตาร์ทบ่ได้ <laughs> คืออันตอนที่เราอันเมื่อบ้านแม่ก็แบบนี้แหละ สตาร์ทบ่ได้ก็เลยเห็นเขาเจ้าเคาะอันนี้ก็สิลองมาเคาะเบิ่งว่าสิสตาร์ทได้บ่เนาะหึลองขึ้นเหยียบเหยียบเบรกก่อนสตาร์ท เอ้าบ่ได้เซ็ตหวานนี่พี่น้องเคาะเคาะอีกเคาะอีก
มันต้องเคาะแห้งหน่อยหนึ่ง
อ่ะสตาร์ทสตาร์ทลองมึงอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยเคาะหลายบาทเติบคิดว่าสิบ่ได้ไปท่าพนมแล้วมื้อนี้ไปไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยใจหายเบิดเลย
ไป
<laughs>
พายุ
ว้ายป้าน้องลมแห้งแท้จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนอ๋อพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาตลาดนัดท่าพนมเนาะโดนแล้วบ่ได้มาพี่น้องเบิ่งมีเห็ดเพาะอีกแมงแคงจักจั่นป้า
ปลา
โลละหกร้อยบาทแมงแคงนะน้องโลหกร้อย
อุ้ย
พันเอ็ดหรือหกร้อย
อันนี้ก็มีจักรจั่นพี่น้อง
พันเอ็ดกว่า
ลดได้บ่เอื้อยพันหนึ่งได้บ่
ว่าหกร้อย โอ้พันเอ็ดผู้ใดบ่แม่นหกร้อย
มาเอาใส่ล่ะ
นี่ แมงแคง
คู่ค่าข่อยเด้
นุ่งเจอแล้วของมักเฮา
ใส่
น่ะ
โอ้ย
โลละสี่สิบ
เงาะเงาะ
เงาะ ขาเมื่อกันเนาะ
โอเค วันนี้รจนามาตามหาพี่เงาะ
ของชอบเราเงาะกับมังคุดนะแต่มังคุดไม่มีไปไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง
รจนาบ่นี่
<laughs> ฟ้าบางข้าวหลามใหญ่
มีทุกสี
นุ่งปลาไหล
ปลา
ปลาตัวตัวใหญ่กระโดด
ปลาไหล สองร้อยห้าสิบต่อโล
<laughs>
ตัวใหญ่คักเนาะ
เออใหญ่แห้งอะหลี
อืมเอาไปต้มเปรต
มีแต่แม่เฮามักกิน โดย
ต้มเป็ดกับแซบเนาะตัวเกี๊ยวมะม่วงกวน
ไหนโอ้มะม่วงแผ่น
มะม่วงแผ่น
หนูมีข้าวปลากระเต่า
ปลากระเตา
เอาไปป่นเนาะ
ไปป่นเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บๆแต่ว่าอย่าลืมเอาขี้เพิ่นออกก่อนเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้มันขมเนาะ
โอ้ยอึ่งเจ้าสิไปล่ะพี่น้องอึ่งเราสิไปล่ะ
โลเท่าไหร่ก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบอึ่ง
หอย
ส่งหอยอันหอยหอมบ่
หอยเดือบ่
หอยเดือ
หอยหวาน คือคือหอยเดือเลย ปลาน้ำโขงก็เยอะ
แม่ขนุนสดนะจ๊ะเด้อเขียดกะมีนะจ๊ะแม่ขนุนจ้า
แมงขนุน อืม กระปูพี่น้องกระปู กระปู นี่นี่แมงแข้งอันนี้แซ่บ สีเขียวแบบนี้ อันนี้หวายโคก แมงแคงตัวใหญ่ๆเนาะ นี่เอาไปตำ
เอาไปจะมาขายเครื่อง
อืม
<laughs> แม่นั่นแหละ <laughs> โอ้ยพี่น้องอยู่บ้านเดียวกันว่าว่าสิมาซื้อฮอนพีเฮากันนะ
ป๊าดโถ
เออ
อยู่บ้านเดียวกัน
กล่องเท่าเดยค่ะ เออกล่องละร้อยพี่น้อง
อืมกองละร้อย
ซื้อซอยอันแม่สเตียเด้อพี่น้อง <laughs>
มาแต่เช้าเนาะ
ว้าแม่ขนุนนี่สะอ่อน รถใหญ่
รถใหญ่สตาร์ทไม่ค่อยติด
รถ <laughs> รถใหญ่ก็สตาร์ทบ่ติด กล่องเท่าไหร่เดียนะ
บ่ได้มาโดนแล้วรู้สึกว่า ตื่นหูตื่นตาขึ้นพี่น้องเลย
โดนแล้วบ่ได้มาแล้วคักเนาะ
รู้สึก รู้สึกเบิกบาน
อืม อ่าคนใหญ่ถ้าอยากเดินเมื่อคันสมเด้
มารุ่ง
ลืมลืมเอาเหรียญมา
กองเท่าไหร่จ๊ะ
ว้า
กองละร้อย
กล่องละร้อย
เอาไปป่นเด้อพี่น้องเอาไปขั่วก็แซ่บ ลูกกบลูกกบ ลูกกบกองเท่าไหร่จ๊ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลยบรรยากาศมัน กองละหนึ่งร้อยบาท
กล่องร้อยเดียวจ้าแต่โตมันบ่แข็งคือโตว่างอะเนาะซื้อมาเนาะ
อืม ร้อยเดียวร้อยเดียว เนาะ
มาเป็นปีกแล้วลง
มีหนูพร้อม คนแพ็คไว้แบบนี้เลย
อืม
กองละร้อย
กล่องละร้อยเด้อพี่น้องตลาดท่าพนม
อืม ตัวสีแดงอยู่เด้อคือสีแซบอยู่ คือสีไข่อยู่พี่น้องเลย เท่าไหร่จ๊ะ กองละห้าสิบบาท
หน่งโคนหนึ่งสองห้าบาท
เห็ดเพาะพี่น้อง กิโล กิโลออกใหม่ อืม ไหนจ๊ะ
เขียดตัวใหญ่
ถุงละห้าสิบบาทโตใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวขอเลาะก่อนเด้อ ป้าเห็ดปวกออกแล้วพี่น้อง กล่องเท่าไหร่จ๊ะ กล่องละสองร้อยบาท
เฮ็ดอะไรไปตาแซ่บไปเฮ็ดอะไร
สองกล่องนี่สี่ร้อยพี่น้อง
ว่าอ่อนๆเลย
อื
เฮ็ดบดค่ะนะ
มเห็ดปวก ซุปเปอร์ฟู้ด
ตบกล้อง
ไข่ผำพี่น้องกล่องละเก้าบาท
ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> โปรตีนสูงได้หนูเอ้ยโปรตีนพืชสูงก็เลยว่า
แม่น
สิเอาวันเมื่อแกงจักบาทก่อน
กล่องละ
ร้อยสิบบาทจ้า
คักขนาด หน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
ฮัลโหล
เอาไปแกงตัดขมเนาะพี่น้อง แซ่บได้นี่
เดี๋ยวโทรหาเด้อผู้เดียวเด้อ
ฤดูแมงแคง ไข่มดแดง ว่าเป็นฤดูของแมงแคงอะไรเนาะพี่น้อง สังมาหลายกระโดดแท้ เขียด
อันได้ห้าสิบโอ้ที่เอาห้าสิบบ่ลูก
อย่างนี้เขาเรียกว่าปลาวันใช่ไหม อยู่ตัวคนเดียว อันนี้เขาเรียกว่าปลาทู
เออปลาวัน อันนี้ปลาทูสองตัว เอาไหมหนู
ปลาโคตรเลย โคตรหลายโห อันนั้นเพิ่นเหมาไปแล้ว ยังเหลือแต่ตัวในถุงนี่แหละเนี่ย เบิดถุงนะเท่าไหร่พี่ ถุงละพันสาม
หนูเอา
ป๊าดโถ
ไปใส่ละ
เพิ่นเอาไปแล้วถุงหนึ่ง ใส่เสื้อผ้า
แกะเลยลูก
มันบ่ฮัดคอบ่เนาะ ขายถุงเท่าไหร่จ๊ะ ร้อยละร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบาท ไปหมีมากินพี่น้อง ตั๊กแตน
ว่าสิมากินอันผัดไทยอยู่ท่าพนมเนาะที่ว่าผัดไทยคุณตาคุณยายสองคนนะพี่น้องมื้อนี้มาบ่เห็น เนื่องจากว่าเราบ่ได้มานานแล้วเนาะก็เลยแบบบ่เห็นเพิ่นแล้วน้องน้อยไปถามเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ น้องโตเกียวก็เลยมาซื้อชาเขียวนม แล้ววันนี้ส่งอันนี้เนาะพี่น้องเห็นใส่หลายคลิปแล้วลืมลืมว่าสิเว้าคลิปใดก็ลืม แม่หวาน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะ เอฟ ซี ขายอยู่อันถนนคนเดินนครพนมแล้วเพิ่นฝากให้แม่หวาพี่น้องแม่หวานะเสียดายความงามมันบ่อยากตัดขาก็เลยเอาให้น้องโตเกียวใส่เนาะพี่น้องงามงาม ใส่สบายขนาดเลยพี่น้องอืม ใครไปอันถนนคนเดินก็ไปซื้อซอยเพิ่นเลยเด้อพี่น้องมันใส่สบายอะหลีเดะแบบว่ามันนุ่มแบบ เย็นค่ะขนาดมันมันบ่ร้อน สั่งชาเขียว <laughs> ฮ้อนฮ้อนพี่น้องแต่ว่าอยู่อันบ้านน้องโตเกียวผัด คือฝนสิตกนี่เนาะอยู่ท่าพนมผัดคือว่าแดด
น่ารักจังเล
โอ้ยเจ้าก็เว่าไปเนาะยามมันบ่มีมันขายโลหอน
ย
พุ่น
สองร้อยพู้นแหล้ว
ปอมปอมอยู่พู
เป่าเป่า
นี่พันปลอมๆลูกมันสวยๆนะสองตัวนี่
ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
สองพันห้า
โอ้โห สองพันห้า
เว้า
เป่าเป่า
<laughs>
คือเป่าเลย
ท่านเฮานะลูกมันเฮาให้ได้มานี่มันบ่ได้มักมันบ่ดื้อ
ป๊าดโต้เงินเยอะมาก
มันเดี๋ยวพอ
แม่ค้าอยู่ท่าพนมเงินหลายเด้อพี่น้องโอ้
<laughs> อะ
ทุเรียนพี่น้องสามร้อยแปดสิบสามร้อยหกสิบน่าอีทมากแต่ว่าอากาศร้อน อย่างอื่นก็ร้อน
อึ่งขายดีๆคนหุ่มเลยพี่น้องน่าจะขายถูกกว่าบ่อนอื่นเนาะโอ้ยอึ่งสิไปแล้ว ไปแล้ว
จักโลเท่าไหร่โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลเท่าไหร่โอ้โลสองร้อยตัวไข่โลสามร้อย
อันนี้ตัวไข่โอ้ไข่อุ้ยไข่ปันไดเนาะไปแล้วสิลอยไปตลอด
พี่น้องจะซื้อหมากมังคุดอยู่ลาวนะโลเท่าไหร่ว่าเจ็ดสิบเนาะอยู่นี่โลห้าสิบบาท
เจ็ดสิบพันเป็นเงินลาวได
เจ็ดสิบพันเป็นเงินลาว เงินบาทโลละห้าสิบห้าสิบบาทกะเท่าไหร่น้องน้อย เลือกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเผาคิด
ข้าวก็ยังบ่ได้กิน
มันคือแข็งๆว่ะ เลือกเอาหน่วยบ่แข็ง
หิวข้าวจนระบบรวน
หิวข้าวแล้วสมองเบลอๆแล้วไหนบ่ฮู้เลยโอ้ยตกใจเบิดหนูอยากกินมังคุดบ่
เฮาบ่ได้กินราชินีเนาะเฮากินราชามื้อนี้
แม่น เอ่อราชินีค่ะ
นี่ดิ
มันแบบกลัวแบบซับจางอะนะ ก็เลยกินอันราชาบ่
ราชา
ราชา
เบอร์เบอร์ย้ายไปสแกนอัน
หน่วยแบบนี้หวานค่ะ มันก็หวานเบิดหั้นละเนาะ ราชินีอยู่นี่เด้อพี่น้อง นี่ ราชินี อันนี้ราชา
สบายดี วันนี้เรากินราชา ราชินีออกไปก็
ราชินีนะห่างกันก่อน
ห่างกันสักพัก
เบิ่งเขาเจ้าอันเลือกราชินีพี่น้อง โลละร้อยยี่สิบโอ้หน่วยหนึ่งก็หลายโลเด้อ มันหน่วยใหญ่เนาะว้าวหกร้อยสามสิบหน่วยนี้พี่น้อง
ว้าอยู่บ่อยู่ย่างไปย่างมาได้อันนี้พี่น้อง
ได้คนละใบพี่น้องก็เดียวว่าอีหยังตกใจเบิดอ่ะ นี่ค่ะเขาแยกแจกใบปลิวอ่ะพี่น้องอยู่ๆกะ
สินเชื่อทะเบียนรถ
เออคอนโดอ่ะ เพื่อนให้หยังให้ค้ำให้อัน ปิดบัญชีคืนเล่มทันที ไม่ใช้คนค้ำรับเงินเต็มๆ คืออย่างล่ะ คืออันใบอันนั้นเบาะสินเชื่อแบบเอารถไปจำเบาะ
ให้ ประมาณนั้น
โอ้เฮากำลังสิย่างไปกินข้าวพี่น้องตอนนี้
แล้ว แม่นแล้ว
และ <laughs> ว่าสิให้สามล้อไปส่งเฮานะ ว่าสิซื้ออีหยังกระจดใส่กระดาษมาอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันแบบเบอร์เบอร์มันยังบ่ได้กินข้าวตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าสิให้สามล้อไปส่งว่าหิวข้าวแห้งเนาะเพราะว่าคุณตาคุณยายเพิ่นบ่มาขายผัดไทยเฮาก็เลยแบบว่าบ่ฮู้สิกินหยังพี่น้องมันมัน
ใช่แล้ว
บ่ค่อยมีหยังกินนะ
น่าที่ไอเอาบ้านเอารถไปจำนำเลยนี่
ก็เลย อืมก็เลยว่าสิไปกินนั่นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่ข้างมอนี่ข้างอันมหาวิทยาลัยเนี่ยพี่น้อง
ใช่
ก็เลยว่า สิให้สามล้อไปส่ง แต่เพิ่นว่าว่า คนละซาวพี่น้องมันไกลๆหนึ่งเฮายังว่าเฮาละว่าว่าซาวบาทได้บ่วะ
สิบบาท
คนละสิบบาท
คนหนึ่งสิบบาท
สองคนซาวบาทตืดไปตืดเดี๋ยวก็ฮอดแล้วเพิ่นว่า บางคนก็ว่าห้าสิบพี่น้องก็เลยว่าเอาหนงย่างซะ
แม่น
เพราะว่าได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งผู้ได้สี่สิบมาไปย่างเอาผู้ที่สุดซอยพี่แหละผู้
ไปไป
สุดสายตาผู้ไป
เอาฮอตตัวใดก็เห็นตัวนั้นล่ะพี่น้อง
ไปกินข้าวก่อน ย่างมาตั้งไก่ ห่างกับหัวหานปิดพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจังใดล่ะ ปิดจักมือค่ะ ปิดสองวัน เด็ก เปิดวันที่สิบเอ็ดผู้ใดหนู
ฮะ
อ้าวพี่น้องรถคุณตำรวจได้นี่
ไปห้านนี่ก็ได้ พักทาง
คิดว่าเพิ่นสิมาจอดหาเฮาซะดอกนู่ รถคุณตำรวจ
ตำรวจปะนี่ ไปก็
น้องฮานี่ขายยังล่ะ
จะได้ตำรวจจับ
กินยังล่ะพี่น้องกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะเนาะ
จ้า
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยหาแซ่บพี่น้องก็เลยว่าสิมากิน โอ้โห เดินมาตั้งไกลซะด้วย
ฮอตแล้วพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยว หลังจากที่ย่างมานานแสนนาน
จะแซ่บเนาะ
แซ่บ กินแล้วมีเรื่องที่เราสู่ฟังเด้อพี่น้อง อดใจรอแป๊บหนึ่ง โตเกียวน้ำใส
น้ำใสพี่น้องนี่
ลงน้อยน้ำตก
พริกกี้ดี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 
พริกหยวก ขอกินข้าวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ตอนนี้เรากำลังสิย่างไปโลตัสเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว อิ่มแล้วมีพลังเดินทางต่อ
อิ่มแล้วก็อึดเติดอยู่ลืมเลยพี่น้องว่าสิเล่าให้ฟัง เฮานะอัน ขึ้นสามล้อพี่น้องเอ้ยสิบอกเป็นอุทาหรณ์เนาะว่า ให้ถามราคาก่อนพี่น้อง เฮาน่ะขึ้นไปย่านว่าอันรถทางหลังเพิ่นฟ้าวอะนะก็เลยขึ้นไปแล้วถามราคาว่า อันลุงว่ะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวไปเซเว่นเนาะ จักบาท เพิ่นละบ่ตอบเฮาพี่น้องถามจนว่าสองสามเทื่อก็บ่บอกราคาก็เลยว่า ย้านแบบ สมมุติว่าไปครบแล้วเพิ่นสิเว้าราคาแพงแล้วเราต้องจ่ายเพิ่นหั้นนะพี่น้องก็เลยว่าตัดสินใจเอาลุงว่ะ ลงจากร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละพ่อเนาะเพิ่นก็เอาสี่สิบบาทพี่น้อง เตือนเป็นอุทาหรณ์เด้อพี่น้องเด้อขึ้นสามล้อต้องถามราคาก่อนหรือว่าขึ้นอยู่ไสก็อย่าเนาะ อยู่ลาวก็คือกันนั่นแหละพี่น้องถามราคาก่อนทางนี้ก็สามล้อก็ขับผ่านอยู่แต่ว่าอัน เฮาจื้อได้ว่าซอยนี่นะ มันอัน ย่างไปหั้นก็สิฮอดโลตัสแล้วสุดซอยนี่ก็เลี้ยวซ้ายเนาะมันก็สิแม่นโลตัสหั้นนะ เฮาก็เลยว่าพากันย่างไปเอา สิพากันย่างไปเอาที่จริงนะ ว่าสิบ่ไปโลตัสได้พี่น้องมาฮอดนี่นะว่าสิไปเซเว่นใจอะอยู่เซเว่นแต่ว่าสิได้ไปโลตัสเพราะว่า มันย่างไปก็ฮอดหั้นนะก็เลยว่าสิย่างไป
โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อสิบอกว่า อัน หากะฮู้ว่าธาตุพนมนี่เป็นจังหวัดนครพนมคิดว่าเป็นจังหวัดมุกดาหารมาตลอดเลยพี่น้อง เพราะว่าเห็นอันมหาวิทยาลัยนครพนมจึงฮู้ไป ย่างย่าง
ไป ทางใดโตเกียวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เฮาก็ จำได้เสยเด้เลี้ยวซ้ายไปนี่
แน่ใจนะ
แน่ใจ เนี่ยนี่
เอา
ย่างไปเกือบสุดซอยนี่ก็แม่นแล้วพี่น้องโลตัสเด้มองที่รถเลี้ยวออกฮะ
โอเค
โลตัส
ไป
ไป ประมาณหนึ่งกิโลเนาะเฮาย่างมาแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับผม
อันสี่ร้อยหกสิบเมตร หนึ่งกิโลมาจากเมตรโหน่งสามร้อยเนาะ สามร้อยเมตรบอกหรือว่าสี่ร้อยเมตรหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลนะพันเมตร ปาดโตเกียว ปาดปาดปาด ไปย่างต่อพี่น้องเลย โตเกียวพาไปใส่กับไป เป่าเป่าเกียว
เฝ้าเฝ้าบ้านเหรอลูก ใช่ครับไม่มีใครอยู่บ้านครับ
คือบ่เห่าล่ะ
ทำไมไม่เห่าล่ะลูกคืออังเปาเลย คือบ่เห่าล่ะ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พาพนม
โลตัส
<laughs> โลตัส ย่างหลายจนเบื่อพี่น้องเลย โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก หนุ่มน้อยว่าถูกอีบ่แม่นอยู่บ่วะ แม่น เดฮอดล่ะ
ลาบเลยเด้อบาดนี้
จังจ้างรอเด้อ ขามาเพิ่นว่า
โอเค
ได้แบบ ปลอบใจตัวเองว่าออกกำลังกายพี่น้องออกกำลังกาย ประมาณสิบโมงบ่น้องตอนนี้
ใช่ใช่
ประมาณสิบโมงเช้าพี่น้องมันก็พอย่าง
ปลอบใจตัวเอง ร้อน โลตัสโลตัสโลตัส
หนุ่มคนมีอันงาน มหา
เข้าไปเลาะโลตัสแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวออกมามาเบิ่งน้ำกันว่าเฮาสิได้หยัง
คนที่ว่าเขาย่างมาแต่ถ้าพนมอันมองอัน ตลาดนัดผู้จักเนาะ
ตลาด
ที่จริงนะย่างมาหันก๋วยเตี๋ยวที่น้องสนซอยมาเนาะไป น้องขายเป็นลูกได้พี่น้องลูกนี้สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
ปัด
มีราคาเลยค่ะเนาะอันนี้สี่ร้อยแปดสิบเก้าอันนี้สี่ร้อยห้าบาท
ราชินี
เนาะราชินีอันนี้ค่ะฟ้าเป็นโซนผลไม้คักเนาะ
ป้ามะม่วงใหญ่
มะม่วงสุกอุ๊ยมะม่วงอันเขียวสามรสมันแซ่บเลยนี่
อืม
เนาะ
โลละหกสิบเก้าบาท
แต่เราชอบมะม่วงมันนุ่งแตงโมกิโลละห้าบาทป้า
รู้จักปลาจาระเม็ดสีทองพี่น้องโลร้อยห้าบาทแต่ว่ามีน้ำแข็งป่น
กระชีบเอาตัวมันบ่มีน้ำแข็ง
นี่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 
เอาตัวบ่มีน้ำแข็ง เออชีบเอา
พี่น้องน้องน้อยสิซื้อแฟบแต่ตอนนี้น้องน้อยหาได้แล้วนี่
ฟูฟูมเออมันหอมได้ตัวนี้น้องน้อยอย่าเอาคือเดียวเด้อเอาเอาคนละกลิ่น
โว้ยบ่ได้คือได้นี่นี่นี่
สิได้มาเบิ่ง
นี่นี่นี่
เอาคือมันกลิ่นคือน้องตะเกียบเอา
จักมันเลยเบิ่ง
บ่ได้คือติ
อ้าว
อ้าวอันเดียวกันเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาคนละกลิ่นเอาคือเดียวบาทนี้จับบ่ได้เบิ่งได้
นั่นล่ะ อืม
คือกันเสยได้แทบคนละถุงพี่น้องไปไป
เอามาซักก่อนเพิ่นว่าซักครั้งหนึ่งไม่ต้องฉีดน้ำหอมก็ได้
สีดต้องสีดเพราะว่าเราขายน้ำหอม
<laughs>
<laughs>
สั่งได้จ้า
สั่งได้เลยเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมีแฟนนะสั่งน้ำหอมไปใช้เด้อพี่น้อง
โอเค
รับรองมีแฟนแน่นอนเพราะว่าผู้สาวมักมักคนตัวหอมผู้บ่าวกะมักผู้สาวตัวหอมเนาะผู้หญิงผู้ชายสั่งได้เลยเด้อพี่น้องน้ำหอม
ครับ
หอมมากขากลับบ้านป้าฝนตกแห้งขนาดเลยพี่น้องกูตุ้มส่ำขนาดเลยดีแต่บอตกตอนเฮาขึ้นเฮือเนาะบ่ซันละเป็นตะยานได้ขึ้นเฮือนะฝนตกนะพี่น้องมันลมเด้ป๊อดฝนเม็ดใหญ่แท้หืมว้ายป้าน้องลมแห้งแท้จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนป้าพี่น้องลมแห้งอะหลีเอ้าลมขึ้นมาบาดเดียวไปเศร้าแล้วไกลแล้วป๊อดแต่ว่าฝนแห้งอะหลีพี่น้องหากก็ขึ้นวิดด้านเนาะฝนก็ตกเลย
แม่น
พี่น้องฝนตกแห้งจนบ่เห็นหนทาง
ปล่อยเมื่อนี่แหละ
มันมัวค่อยเมื่อได้แถวนี้มันเป็นตะฝั่งเลยหนูเอ้ยยันสัตว์ลงน้ำนี่ได้ยานได้ค่อยๆครับป้าพี่น้องจะสิฮอดเฮือนจักโมงเด้อตอนนี้สิบสองโมงเนาะ ว่าสิเมื่อทางลัด แต่ว่าน่าจะเมื่อบ่ได้แล้ว เพราะว่าขี้ตมยารถค่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยเมื่อทางที่ว่า ประมาณตอนขามาหาหนึ่งชั่วโมง มาทางแก้งกระเบาพี่น้อง แต่ขากลับก็สิได้เมื่อทางเก่า เมื่อทางแก้งกระเบาพุ่นแหละ กำลังลมกันว่าสิเมื่อทางลัดเนาะ แต่ว่าบ่ได้แล้ว ยันรถคาแห่ง สิยุ่ง